สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Alisa Magician Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะของผู้ที่เกิดในธาตุดินนะคะ ชาวกันย์พฤษภมังกรนะคะ ประจำปักหลังเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือคนที่มีคู่กรณีนะ การอ่านดวงในครั้งนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงทั่วไปนะคะ general reading ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตเท่านั้นนะคะ อย่านำเอาคำทำนายในครั้งนี้นะคะ ไปตัดสินใดๆในชีวิตจริงนะ มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะ ดังนั้นหากไม่ตรงก็ถือว่ามาเล่านิทานให้กันฟังแล้วกันเนาะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือคนที่มีคู่กรณีนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ปักหลังเดือนเมษายนนี้นะคะ คุณยังสบายดีอยู่ไหม ขอไพ่พลังงานด้วยนะคะ ไพ่ช่วยบอกหน่อยนะคะ ชาวธาตุดินเป็นยังไงบ้างคะ ขอไพ่พลังงานด้วยค่ะ The Lovers ว้าว ใบแรกมาเป็น The Lover เลย Six of Cups โอ้ The Chariot Four of Swords and One of Pentacles ว้าว พลังงานค่อนข้างโอเคอยู่นะ เอ่อ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ชาวธาตุดินนะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะของคุณในปักหลังเนี้ย แม่หมอมีความรู้สึกถึง เอ่อ คุณไปตกหลุมรักใครสักคนหรือเปล่าคะเนี่ย The Lovers เนี่ย เห็นไหม The Lovers ตกหลุมรักใครสักคนหนึ่ง อาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณหรือเปล่าคะ Six of Cups มาเนี่ย หืม Six of Cups มาน่ะเป็นคนเก่าๆ คนคุ้นเคยนะคะ เป็นเพื่อนเก่าก็ได้ เพื่อนเก่า คนรู้จักเก่า คนที่เคยพบกันมานานแสนนานเนี่ยค่ะ ในอดีต ทีเนี้ยมันมี Chariot มาแม่หมอความรู้สึกว่าคนคนนั้นของคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่ห่างหายกันไปนานนะ ไปอยู่ไกลๆกันอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัด ต่างถิ่นต่างแดนมาจากแดนไกลก็ได้นะคะ ในกรณีนี้นะ หากไม่ได้เป็นคนเก่าๆของคุณนะคะ เป็นคนที่มาจากต่างประเทศก็ได้นะคะ The Chariot เป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมนะคะ ตรงเนี้ยเป็นพลังงานของการเดินทางกลับมาหาคนที่เขารักและคิดถึงนะคะ แต่ถามว่าตัวของคุณเองรู้สึกยังไงแม่หมอมีความรู้สึกว่าชาวธาตุดินเองนะคะมีความรู้สึกว่าอยากนิ่งๆอ่ะเหมือนกับว่า ในบางคู่บางคนเองนะคะ คนคนนั้นของคุณอ่ะของชาวธาตุดินอ่ะอาจจะมีการติดต่อสื่อสารมาแล้วด้วยก็ได้นะ แต่ทีนี้ตัวของคุณเป็นยังไงตัวของคุณค่อนข้างที่จะนิ่งพอสมควรนะ มีสี่ดาบเข้ามานะคะ มีความรู้สึกที่อยากที่จะขอพักเบรกกับความรักความสัมพันธ์ไปก่อนในช่วงระยะเวลานี้น่ะ ในบางคนเองนะคะ ชาวธาตุดินเองอาจจะ มีโชคมีลาภนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่กับความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาใหม่ด้วยเช่นกันนะคะ หนึ่งเหรียญ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ คนคนนั้นของคุณนะค่อนข้างที่จะมีฐานะด้วยนะแม่หมอมองอย่างนี้ หากไม่ได้เป็นคนที่มีฐานะแล้วนะคะ เขาเองนะคะอาจจะค่อนข้างจะเป็นสายเปย์อย่างนี้ก็ได้เนาะ มีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาน่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีฐานะ พอสมควร ต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษา มาจากแดนไกลอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วก็ลงทุนกับความรักความสัมพันธ์พอสมควรเลยทีเดียวนะ เอ่อ หากไม่ได้เป็นเช่นนั้นแล้วนะคะ ในบางคนเอง ชาวธาตุดินบางคนหากคนคนนั้นของคุณไม่ได้เป็นคนต่างชาติต่างภาษา ก็อาจจะเป็นคนเก่าๆที่กลับมานะคะ แล้วก็ ซื้อของซื้อของมาฝากนำอะไรมาง้อเราอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเป็นไปได้ หรือหากไม่เป็นคนเก่าๆก็เนี่ย The Lovers นะคะ มันอาจจะเป็นความบางคนเองนะธาตุดินบางคนน่ะ The Lover มา มันเป็นการตกหลุมรักซึ่งกันและกัน แต่อย่างที่บอก บางคนมันอาจจะมีคนที่ เหมือนมีคนเข้ามาแทรกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อืม เป็นเรื่องของ third party เนี่ย คนที่สามเข้ามาแทรกด้วยก็ได้ แต่ทีเนี้ยเขาเองอ่ะ เหมือนว่าพวกคุณห่างหายกันออกไปแล้วใช่ปะ เขาก็อยากกลับที่กลับอยากที่จะกลับมาขอคืนดี อยากที่จะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งการกลับมาของเขาเนี่ยมันก็นั่นแหละ อาจจะมีการที่ว่าได้ซื้อของซื้อของซื้ออะไรซื้อ เหมือนแบบคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภอะตอนเนี้ย อืม ซึ่งโชคลาภมันอะมันจะมาจากคนเก่าของคุณนั่นแหละ หรือคนรักของคุณแหละที่จะนำมาให้น่ะนะ เป็นเงินก้อนก็ได้ เป็นของฝากของกำนันอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลยนะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ หากไม่ได้เป็นคนรักหรือคนเก่าๆที่เขานำของนำอะไรมาฝากคุณค่ะ อาจจะเป็นการที่ว่าคุณเองอ่ะมีเกณฑ์ได้รับในเรื่องของโบนัสนะคะ เงิน incentive เงินเอ่อ เงินให้โดยเสน่หาจากใครสักคนหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันเป็นพลังงานของการได้รับเงินได้รับโชคลาภอะค่ะเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ ทีนี้ในเรื่องของกลับมาในเรื่องของคนรักก่อนเนาะเราและเขาอย่างเงี้ยค่ะ คุณเนี่ยก็ค่อนข้างนิ่งอะหมอมีความรู้สึกงั้นนะ อาจจะเหนื่อยหรือว่าอาจจะแบบว่าขอพักก่อนอย่างนี้หรือเปล่าคะ คุณไปเจอไปเจออะไรมาก่อนหน้าเนี่ย เดี๋ยวลองเปิดไพ่ไปเรื่อยเดี๋ยวจะรู้เองว่าคุณไปเจอไปเจออะไรมา ที่แน่ๆก็น่าจะมีในบางคนเองธาตุดินก็อาจจะเป็นความรักที่เป็น third party นี่แหละค่ะ มีคนเข้ามาแทรกเนาะอืม ก็มีเกณฑ์ห่างหายกันออกไปอย่างนี้ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า เรามาส่องคนรักของชาวธาตุดินกันดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ เขาคิดอะไรอยู่เอ่ย ขอพลังงานไพ่ด้วยนะคะ ไพ่ช่วยบอกหน่อยค่ะ วันนี้หมออาจจะเจ็บคอนิดนึงนะคะ <laughs> อาจจะไม่ค่อยมีเสียงสักเท่าไหร่ แต่จะพยจะพยายามนะคะ ขอไพ่พลังงานในฝั่งของ คนคนนั้นคงชาวธาตุดินกันด้วยนะคะ เอาละมาดูกันดีกว่าเขาเป็นยังไง ว้าว Two of Cups โอ้ย Eight of Wands ชัดเลยอ่ะ อาคามามา อ่ะ The Sun มา จะให้อ่านยังไงดี อ่ะ ขอลุ้นใบสุดท้ายก่อน ดึง อ่ะ โอเค Sound good อ่ะ ฝั่งของเขามีสองถ้วย คิดถึง คิดถึงคนรักน่ะ เห็นไหม อ๋อ อยากส่งข้อความกลับมาอย่างรวดเร็ว เขาอยากส่งข้อความหาคนคนนั้นของเขานะคะ มี คือเขามองว่า เหมือนกับว่า หากบางคู่บางคนเนี่ยนะคะ ที่มีการห่างหายกันไปเนาะ แล้วก็ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ความสัมพันธ์มันมีคนเข้ามาแทรกเนาะ ในบางคู่บางคนอย่างเงี้ย อืม third party แต่เหมือนกับว่าช่วงระยะเวลานี้เขาอะรู้แล้วนะว่า เขารู้ใจตัวเองหมอความรู้สึกงั้นนะเขายืนมองดูเรื่องราวที่ผ่านมา ความทรงจำในอดีตที่ผ่านมา ที่เขารู้สึกว่า เรื่องราวเหล่านั้นน่ะแหละ ที่มันคือแสงสว่างของเขานะคะ มันคือ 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 The Sun ของเขาอะ มันคือความสดใส มันคือพลังงานอันที่มีแต่ความพลังบวก มีแต่อะไรที่มันดีๆอ่ะ ในความทรงจำอ่ะ เขานั่งเขายืนมองอยู่ เขาคิดถึงอยู่อย่างเงี้ย เออ ทีเนี้ย คามามาด้วย คามาเนี่ยมันก็คือ judgment อะเนาะ ในไพ่ Weight Rider คามาเนี่ยมาบอกว่าอะไร คือมันเป็นการปลุกของโชคชะตานะ คือสิ่งที่ต่างๆที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะคะ มันเป็นผลของการกระทำในอดีตที่ผ่านมานะคะ หรือว่าโชคชะตาเองเขาก็ยังไม่อยากให้พวกคุณได้เลิกกันน่ะ หมอความรู้สึกอย่างนั้น สองถ้วยมา แปดไม้เท้ามา อยากส่งข้อความไปหาคนที่เขารักและคิดถึง ที่เขารู้แล้วแหละว่า เป็นคนนั้นแหละนะ อืมการกระทำในอดีตหรือว่าเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้ มันเป็น มันเป็นเกณฑ์ที่ว่าจะต้องได้กลับมาพูดมาคุยมาเคลียร์ใจมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หมอความรู้สึกว่าเขามีความคิดถึงคงมีคิดถึงคุณอะในบางคู่บางคนนะคะที่แต่งงานกันแล้วแล้วมีลูกด้วยกันอะเนี่ยมีลูกด้วยกันหนึ่งคนหรือเปล่าคะลูกชายเนี่ย อืม เนี่ยอยากกลับมาหา อยากกลับมาหาครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ อยากกลับไปหาลูกอย่างเงี้ย อืม เนี่ย คือเขาเข้าใจดีแล้ว เขารู้แล้วอะว่าแบบ ว่า ว่าคุณคือ ว่าคนคนนั้นน่ะ เออ เนี่ย คือแสงสว่างของเขาอะ จะมีการส่งข้อความกลับไปหาคนคนนั้นของเขานะคะ คนที่เขารู้สึกว่าคือคู่ของเขา คนที่เขารู้สึกว่าอยากที่จะดูแลซึ่งกันและกัน มีการมีความทรงจำดีๆให้แก่กัน มีแต่ความดีๆที่จะมอบให้กัน ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความเอื้ออาทร ความเห็นอกเห็นใจ ความการุณต่อความรู้สึก ความอะไรก็ตามแต่ที่อยู่แล้วมันสบายใจเนี่ย เนี่ยเขารู้แล้ว อืม เขารู้แล้วนะคะ จะมีการส่งข้อความกลับไปหาคนคนนั้นของเขาน่ะ เป็นคุณหรือเปล่าเอ่ยเรามาดูกันดีกว่า แล้วคุณล่ะ ชาวธาตุดิน คุณจะ คุณคิดยังไงอยู่ แล้วคุณอยากทำอะไรอยู่ นะคะ มันได้มีการ take action แน่ๆนะคะ จากพลังงานไพ่ที่เกิดขึ้นนะ ในปักเนี้ย หมอมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ อ่า คุณเหนื่อยใช่ไหมเอ่ย Ten of Wands คุณไม่มั่นใจ Two of Swords Page of Pentacles คิดถึงในพื้นที่ของตัวเอง มีการแอบสืบแอบส่องเขาอยู่เหมือนกันนะ The World อ่า Four of Cups ในฝั่งของคุณเองอ่ะ คุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยอ่ะ เหมือนคุณเหนื่อย คุณอยากอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง คุณยังไม่สามารถที่จะให้คำตอบกับตัวเองได้ หรือว่าจะให้คำตอบกับใครอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ยังไม่สามารถที่จะให้คำตอบได้ในตอนนี้ อาจจะค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันนะคะ ไพ่ ไพ่ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกัน สี่ดาบนะคะ สองดาบ เหนื่อย ไม่มั่นใจ อยากพัก อยากอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง หมอมีความรู้สึกว่าคุณเองนะคะ ก็มีคนในบางคู่บางคนนะคะ ชาวธาตุดินเองก็มีคนที่เข้ามาขอโอกาส เข้ามาสานสัมพันธ์ด้วย แล้วคุณล่ะ นี่ไง ไม่เอา ไม่คุย ไม่ถูกใจนะ ไม่เอา ไม่คุย ไม่ถูกใจ มีความสุขกับการได้อยู่คนเดียว มีความสุขกับการได้แอบไปสืบไปส่อง สืบส่องหาข้อมูลของคนคนนั้นที่อยู่ในใจ คนคนนั้นที่ฉันยังอยู่ในพื้นที่ของฉัน และถือเหรียญ เหรียญนี้ก็คือความคิดถึงและความรัก แต่อย่างที่บอกก็อาจจะไปเจ็บอะไรมาแหละเนาะ มันเหนื่อยเนี่ยเห็นไหม แบกมานานและมันก็ยังแบกอยู่อ่ะ มันเหมือนอาจจะเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรที่คุณ ที่คุณจนมาทำให้คุณรู้สึกว่าฉันอยากจะพักเบรกก่อนเนี่ยค่ะ เป็นไปได้ The World คือตอนนี้คุณเองอ่ะมีความสามารถที่จะมีความสุขกับการอยู่คนเดียวแล้วอย่างนี้ก็ได้นะ เหมือนกับว่าพอมีการบางคู่บางคนพอมีการห่างหายกันออกไปอย่างเงี้ยค่ะ ตัวของตัวของคุณเองอ่ะได้มีการมาโฟกัสกับตัวเองมากขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้นนะ ใช้เวลากับตัวเองมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วพอเราเหมือนแบบอยู่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม แล้ว แล้วเธอกลับมาทำไม อาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้นะนึกออกไหม <laughs> เออ คุณเองอาจจะคิดว่าฉันอยู่ได้แล้วอ่ะ แล้วเธอกลับมาทำไมตอนนี้ อย่างนี้ เนี่ยเห็นไหม แต่ถามว่ารู้สึกดีไหม ก็รู้สึกดีนะ เหมือนแบบ เออ ก็รู้สึกดี แต่ลังเลใจไงแบบ มันเจ็บ มันเหนื่อย มันหนักมาแล้วอะ ก่อนหน้านี้อาจจะพยายามมากพอสมควรที่จะประคับประคอง หรือพยายามที่จะรั้ง หรือพยายามที่จะปรับเปลี่ยน ปรับจูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเงี้ย คุณอาจจะรู้สึกท้อใจเหนื่อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เออ ก็เลยแบบนิ่งๆไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ในบางคู่บางคนนะ คุณเองอาจจะเด็กกว่าเขาหรือเปล่าคะ ชาวธาตุดิน เด็กถือเหรียญเนี่ย เด็กถือเหรียญ ค่อนข้างที่จะ โฟกัสกับความเป็นจริง แล้วก็ การตัดสินใจของคุณมันจะมีในเรื่องของปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ จะไปต่อหรือในการเลือกสรรคน หรือในการที่จะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งคุณจะต้องมีไม่ได้ใช้แค่อารมณ์และความรู้สึกนะชาวธาตุดิน จะมีการใช้เหตุและผลใช้ ปัจจัยเยอะมากในการที่จะมาประกอบการตัดสินใจน่ะ อืม เนี่ย หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องเงินทองด้วยนะเนี่ย เด็กถือเหรียญ <laughs> เออ คิดเรื่องเงินเรื่องทองอยู่พอสมควรนะ คนคนนี้เนี่ย จริงหรือเปล่าเอ่ย เออ หากคุณไม่ได้เป็นคนที่เด็กกว่าเขานะ คุณเองก็เป็นผู้ใหญ่ที่ มีพลังงานของเด็กถือเหรียญในตัวนะ ในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ อืม อยู่นิ่งๆก่อนนะ ดูท่าทีดูลาดเลา ลังเลไม่มั่นใจ อยากไป ไปดีไหม ไม่ไป เจ็บไง เหนื่อยไง ไปดีไหม กลัว กลัวการเหนื่อยอีกครั้ง กลัวการเจ็บอีกครั้งประมาณนี้ แม่หมอว่านะ คนคนนั้นของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะคะ หรือลัคนาราศีพิจิก เป็นไปได้ ลัคนาราศีเมถุน ลัคนาราศีกรกฎนะคะ อืม แล้วก็ มังกรด้วยนะคะ ชาวมังกรด้วย เรามาดูพลังงาน outcome กันดีกว่านะคะว่า จะเป็นอย่างไรบ้าง ขอไพ่พลังงาน outcome ด้วยค่ะ Ace of Wands King of Swords Knight of Pentacles ว้าว Seven of Cups อยากเริ่มต้นแต่คิดเยอะอ่ะ Temperance มาอีกอ่ะ หมอว่าคุณลังเลนะ Temperance มาสองดาบมาอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณอ่ะ ใจจริงแล้วคุณอยากเริ่มต้นใหม่กับเขานั่นแหละนะ หมอว่าเนี่ย Ace of Ace of Wands อ่ะ แต่การเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้คุณค่อนข้างที่จะตั้งเป้าหมายแล้วก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังแบบจริงจังมากกว่าเดิมนะนะ เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นไพ่ หนึ่งไม้เท้าอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งไม้เท้าเนี่ยคือการเริ่มต้นใหม่ที่ มันจะต้องมั่นคงขึ้นกว่าเดิมมันจะต้องไม่เหมือนเดิมมันจะต้องดีขึ้นกว่าเดิมมันจะต้องมีอะไรที่ชัดเจนมากกว่าเดิม คุณจะต้องมีความชัดเจนนะเนี่ยคุณตอนเนี้ยคือสิ่งที่คุณต้องการ ราชาดาบนะคะ ชัดเจนกับความรู้สึก เหตุและผล มากเลยทีเดียวนะคะ เมื่อก่อนอาจจะมีการประนีประนอมปรับตัวได้ปรับตัวบ้างยอมบ้างยอมแล้วยอมมากพอแล้วอย่างเงี้ย <laughs> เออฉันปรับพอแล้วเพียงพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น มาครั้งนี้ก็จะแบบว่าคิดแล้วแบบต้องชัดเจนต้องมั่นคงต้องจริงจังต้องเหมือนต้องมีการถ้าเป็นสถานะก็ต้องไม่ไม่ใช่สถานะเดิมประมาณนี้นะคะ แล้วค่อนข้างที่จะมันเป็นการชัดเจนกับความรู้สึกชัดเจนกับคำพูดเป็นการแสดงออกถึงคำพูดที่คิดยังไงในใจก็จะพูดไปแบบนั้นนะคะมันเป็นพลังงานแบบนี้นะคะ เนี่ยสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะและอยากให้มันเริ่มต้นแล้วมันเป็นแบบนี้นะคะคุณมองว่ากลับมาครั้งนี้มันจะไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วนะอย่าเป็นเหมือนเดิมนะอย่างนี้ นะ ไม่เอาแล้วนะแบบเดิมๆอย่างเงี้ยค่ะ มันเหนื่อยมันหนักขี้เกียจแบกแล้วไม้เท้ากองนี้อยากจะทิ้งมันลงไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะนะ อัศวินเหรียญอย่างที่บอก มากับเด็กเหรียญจะให้อ่านยังไงมันก็คือมันก็คือรักเขาคิดถึงเขาแหละแต่อย่างที่บอกมันต้องเหรียญไงกับไม้เท้าต้องมั่นคง ต้องพิสูจน์ว่าคุณอะมาแล้วคุณจะจริงจังกับฉัน มาแล้วมันจะต้องดีขึ้นนะคะ สมมุติว่า อ่ะคุณต้องแสดงให้รู้ว่าการงานของคุณไหนความมั่นคงของคุณการงานของคุณชัดเจนหรือยังอ่ะคุณทำคุณทำอะไร คุณมีเป้าหมายหรือยังหากไม่มีเป้าหมายคุณวางแผนหรือยังมีแพลนหรือยังไหนมาคุยกันซิอย่างนี้เป็นไปได้นะ หรือถ้าทำธุรกิจล่ะธุรกิจเป็นยังไงตอนนี้เป็นยังไงสถานการณ์เป็นยังไงเอาเหตุและผลมาคุยกันมาว่ากันเลยอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะมันจะไม่ใช่เป็นอะไรที่แบบว่าจับต้องไม่ได้แล้วเหมือนที่ผ่านมาประมาณนั้นนะคะ แม้ว่าคุณเรียก Seven of Cups มากับ Temperance คือความคิด อย่างที่บอก มันจะต้องมีอะไรคิดเยอะๆเป็นความคิดที่มีปัจจัยอื่นๆมาประกอบกับการตัดสินใจมากอย่างเงี้ยค่ะอืมเรื่องเงินเรื่องทองพ่อแม่เรื่องบ้านเรื่องลูกเรื่องอะไรต่างๆเรื่องงานเรื่องอนาคตเรื่องอดีตเรื่องอะไรมันเต็มหัวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนั่นแหละคือสิ่งที่คุณจะเอามาประกอบกับการพูดการคุยกับเขาที่เขาถ้าเขาคนนั้นเขากลับขึ้นมาหาคุณนะคะคุณจะแสดงจุดยืนของคุณอ่าคุณแสดงจุดยืนคุณจะชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเอง ค่ะการที่เคยประนีประนอมแล้วคุณก็จะมีการเพิ่มมากขึ้นจะลดความประนีประนอมลงแล้วก็จะชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองเนี้ยค่ะ แต่คุณก็ยังมีความลังเลไม่มั่นใจแหละอย่างที่หมอบอกว่า คือ สมมติว่าถ้าเขามาอย่างเงี้ย มันเป็นถึงหมอมีความรู้สึกว่าปักหลังเนี้ยมันจะเป็นการที่ว่า คุณอะเหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้เขาคนนั้นของคุณนะคะ ได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งมากกว่านะ เหมือนกับว่าโอเคฉันฉันก็ welcome นะ ฉันก็ต้อนรับถ้าถ้าคุณจะกลับมานะ คือฉันให้โอกาสในการที่ว่าจะได้เข้ามาพูดมาคุยกันได้มาเรียนรู้ศึกษากันเหมือนเดิม แต่มันจะต้องมีอะไรที่พัฒนาขึ้นหนึ่ง step ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานะ เรื่องของฐานะ เรื่องของเป้าหมาย เรื่องของการพูดคุยกัน เรื่องอะไรก็ตามแต่มันจะต้องเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง step นะคะ ประมาณนั้นเลย ทีนี้ temperance คือ ก็อย่างที่บอก เพราะว่าคุณน่ะไม่มั่นใจ คุณพยายามที่จะ balance คุณพยายามที่จะทำทุกอย่างให้มัน balance ทำอะไรทุกอย่างให้มันสมดุล ให้มัน อยู่กับเหตุและผล อยู่กับความเป็นจริงมากที่สุดเนี่ยค่ะ นั่นก็คือสิ่งที่ เหตุผลว่าทำไมคุณถึงยังเป็นสี่ดาบ ก็คือยังเลือกที่จะนิ่งนะคะ เด็กถือเหรียญนิ่งอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าต้องการให้เขาพิสูจน์ตัวเองเนี้ย อืม มันอาจจะถึงเวลาที่คนคนนั้นของคุณเขากลับมาแล้ว เขาจะต้องจริงจัง แล้วก็ เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณให้โอกาสเขาได้พิสูจน์ตัวเองนะ หมอมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ และในบางคู่บางคนเองนะคะ ชาวธาตุดินบางคนเองอาจจะได้มีเกณฑ์เริ่มงานใหม่ด้วยนะ อืม เป็นงานที่ค่อนข้างมั่นคงด้วยนะคะ ใบนี้มันอ่านอีกได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น เป็นการได้เริ่มงานใหม่ๆนะคะ เป็นงานใหม่ที่ บางคนเองอาจจะตกงานแล้วแต่มีโอกาสเข้ามานะคะ ซึ่งงานนี้ค่อนข้างที่จะมั่นคงและสามารถที่จะเป็นแสงสว่าง คุณค่อนข้าง คุณสามารถที่จะคาดหวังอนาคตกับงาน งานนี้ได้พอสมควรเลยแหละนะ ค่อนข้างที่จะยืนยาวมั่นคง เพราะคือไม้เท้าไง ไม้เท้าที่ปักลงไปที่ดินแล้วมีดอกไม้เติบโตมีแบบผีเสื้อมา มันคือแบบ มันคือความหวัง มันคือแบบนิมิตหมายที่ดีอะค่ะ ของอนาคตเราอย่างเงี้ยนะ อืม เอาล่ะ มาถาม Oracle กันดีกว่า Oracle แนะนำหน่อยจ้า Beneath the surface lies great bounty. Expand your horizon and trust there's a divine plan, a divine plan. โอเค Oracle อยากที่จะแนะนำนะคะว่า เอ่อ ให้เราอะค่ะพยายามที่จะเปิดโอกาส อืม ก็คือเขาเรียกอะไร คือเปิดโอกาสให้กับ ทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตนะคะ อย่าปิดกั้น หมอก็ค่อนข้างที่จะ ไพ่ Oracle ค่ะ ที่บอกมาค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับสถานการณ์พลังงานภาพรวมนะ ของ ของไพ่ของคุณเนี้ยค่ะ เออ คือมันเป็นการเปิดโอกาสให้กับ ให้กับเขาคนนั้นนะคะ เปิดโอกาสให้กับตัวเองด้วยได้เรียนรู้ ได้ศึกษาค้นหา คำตอบหรือได้พูดได้คุยได้เคลียร์อย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามันเป็นมันเป็นอะไรที่ดีมากๆ ถ้าคุณได้เปิดโอกาสได้นั่งนั่งพูดคุยกันนะคะ หรือเคลียร์กันเคลียร์ใจกันเงี้ยเนาะ เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็คือสิ่งที่สวยงามนั่นแหละนะ มันอยู่ สิ่งที่สวยงามหรือหากเราต้องการที่จะเจอแสงสว่างหรือขุมทรัพย์ หรืออะไรก็ตามแต่เหมือนขุมทรัพย์อ่ะ เออความรักมันก็เหมือนขุมทรัพย์ คือเงินทองอะไรก็ตามแต่มันมา ถ้ารักดีอ่ะ เงินทองมันก็ตามมาถูกไหม เออ มันก็คือมันก็เหมือนกันแหละกับการที่ว่า เออ ถ้าช่วงนี้คือคุณเปิดโอกาสที่จะได้พูดได้คุยได้เคลียร์ใจกันอย่างเงี้ยค่ะ เออ พอความรักมันมันเคลียร์แล้วอย่างเงี้ยค่ะ การงานการทำงานหรือว่าการดำเนินชีวิตต่างๆ มันก็ราบรื่นหรือเปล่าเอ่ยเนาะ เพราะว่ารักมันก็เหมือนน้ำตาลอ่ะ มันมาเติมใจให้เราอ่ะ เออ <laughs> เหมือนใส่กาแฟไม่เติมน้ำตาลอ่ะ ใส่กาแฟกาแฟมันก็กินได้นะ อืม ก็กินได้มันไม่หวานแต่มันก็ก็จืดอ่ะใช่ไหมแต่พอเติมน้ำตาลเติมนมลงไปมันก็ทำให้อร่อยขึ้นหรือเปล่าเนาะสำหรับคนชอบกินกาแฟนม <laughs> อันนี้แม่หมอยกตัวอย่างให้เห็นภาพเพราะแม่หมอเป็นสายแบบ coffee lover อย่างเงี้ยเออประมาณนั้น นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ชาวธาตุดินนะ เอ่อแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ ติดตาม นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอมาเนาะ เอ่อแม่หมอมีเรื่องอยากจะประชาสัมพันธ์ด้วยเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือแม่หมอเพิ่งเปลี่ยน ไลน์ ไอ ดี ใหม่นะคะ จากเดิมอ่ะเป็น ไลน์ ไอ ดี Alisa แอล เอ็ม เนาะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Alisa แอล เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ใหม่นะคะ เนื่องจากว่าเครื่องเก่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ มันค้าง <laughs> แล้วก็แบบข้อความมันส่งมาเยอะแล้วเครื่องเครื่องเก่าของแม่หมอมันค่อนข้างใช้มานานแล้วสักพักแล้ว แล้วเหมือนแบบมันไม่โอเคอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเปลี่ยนมาใช้อีกเครื่องหนึ่งนะคะ เออ ที่แบบรองรับมันจะทำให้ช่องทางการติดต่อสื่อสารมันโฟลว์ขึ้นเงี้ยค่ะ ก็ประชาสัมพันธ์นะ แต่แม่หมอโพสต์โพสต์รายละเอียดไว้ที่เอ่อตรงบัญชีใน channel ของแม่หมอเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ลองไปดูนะ โอเค แต่ถ้าเกิดว่าใครยังมี ไลน์ ไอ ดี เก่าก็คือยังใช้ได้อยู่นะคะ แต่ว่าจะเริ่มใช้อันใหม่แล้วเนาะ ประมาณนั้น ก็ขอบคุณมากนะ หากใครที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี ใหม่ได้เลยนะคะ R A L I S A L M หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ นะคะ Alisa แอล เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ นะคะ เอ่อ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe แล้วก็กดพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยจ้า